วัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะจะพาไปกินจิ้มจุ่มหม้อดิน พิกัดร้านจุ่มเว้ยเฮ้ยสวรรคโลกจ้า อยากกินจิ้มจุ่มมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสไปลองกินจิ้มจุ่มกัน นี่นะคะ เขาก็จะเป็นสไตล์หม้อดินแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นเซตๆนะคะ เราก็สั่งมาเลย เป็นเซตรวมหมูนะคะ ในราคา 199 จ้า ส่วนผักเราเนี่ยสามารถที่จะเดินหยิบเองได้เลยนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นเราก็หยิบมาเองได้เลยนะคะ ในเซตเขาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็สั่งอาหารต่างหากมานะคะ ก็มียำคอหมูย่างด้วย คือจะบอกว่าน่ากินมากนะคะ แล้วก็มีข้าวผัดของพี่เอลินด้วยนะคะ ที่เราสั่งมาเพิ่ม เดี๋ยวจะให้ดูว่าคือน่ากินจริงๆเพื่อนๆ แล้วก็เราสามารถที่จะสั่งเป็นคอนโดแยกมาก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเราใส่ไปในชุดแรกก่อนนะคะ นี่กวนกวนกวนกับไข่ไก่นะคะ มันก็จะทำให้หมูเนี่ยมีความนัวมากขึ้นนะคะ จะเป็นหมูหมักนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ในหม้อของเรา นี่ รสชาติก็อร่อยนะคะ ตามสไตล์หม้อดินเลย เราก็ปิดฝานะคะ นี่เพื่อนๆ คือจะบอกว่าเราสั่งมาเป็นคอนโดอีกนะคะ ก็จะมีปลาหมึกนะคะ คอนโดละ 39 นะคะ มีกุ้งนะคะ แล้วก็นี่เลยที่บอกเมื่อกี้นะคะ ยำคอหมูย่างนะคะ นี่สุกแล้วนะคะ จุกๆเพื่อนๆ คืออร่อยนะ น้ำจิ้มก็เหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะเดินไปหยิบเองได้เลยนะคะ เราสามารถเติมเองได้เลยนะ นี่คือจะบอกว่าอร่อยอะ จิ้มจุ่มคือหมูนุ่มโอเคเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ตักน้ำจิ้มมานะคะ เป็นจิ้มแจ่วนะคะ แจ่วฮ้อนนั่นแหละ แล้วก็ซีฟู้ดมาด้วยนะคะ นี่ พี่เอลินก็กินด้วยนะคะ แต่พี่เอลินเขาบัดจะบอกว่ามีน้องแมวมากวนด้วยนะคะ ก็อิ่มจุกๆเลยนะคะ มื้อนี้ หมดเกลี้ยงทุกอย่างจ้า อิ่มเฟอร์นะคะ ได้เวลากลับบ้าน มื้อนี้เสียหายไปเท่าไหร่เพื่อนๆลองทายสิ ใครทายถูกนะคะ เดี๋ยวจะส่งดาวให้ 20 ดวงดีไหม มื้อนี้นะคะก็อิ่มนะคะ อร่อย แล้วก็บรรยากาศที่ร้านก็ชิลๆนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ ก็เปิดเพลงคลอเบาๆด้วยนะคะ พิกัดนะคะก็จะอยู่หน้าโรงเรียนเมืองนะคะ สวรรคโลก ร้านจุ่ม